มันเห็นผลชัดเจนมากนะทุกคนแต่ว่าคือแบบหน้าไม่แห้งเลยหน้ามีความชุ่มชื้นในผิวมากๆเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะแบงก์ก็จะมารีวิวเป็นคอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะที่แบงค์ได้ทานเองได้ประมาณไม่ถึง2อาทิตย์นะทุกคนแต่ว่าการแบบเปลี่ยนแปลงของผิวมันคือแบบเห็นผลแบบชัดเจนเลยนะคะทุกคนตัวนี้เลยนะทุกคน boom collagen plus นะคะตัวนี้เป็นคอลลาเจน and multivitamin นะคะ1กล่องก็จะมี14ซองตัวนี้นะทุกคนจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลาซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผงพืชต่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาย่อยดูกันอีกทีนะคะทุกคนตัวนี้นะทุกคนใน1ซองจะมีใยอาหารทั้งหมด562มิลลิกรัมนะทุกคนตัวนี้คือจะใช้วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะก็คือซูคราโลสนะคะแล้วก็แต่งรสเลียนแบบธรรมชาตินะคะทุกคนใครที่แพ้อาหารจากปลาทะเลก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะในคอลลาเจนตัวนี้นะคะทุกคนคะตัวนี้นะคนก็คือจะได้รับการรับรองระบบประกันคุณภาพ GMP สากลนะคะทุกคนแล้วก็ได้รับการรับรองระบบประกันคุณภาพ HACCP สำหรับการผลิตและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจาก The British Standard Institution นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบในแต่ละตัวของเขาเลยนะคะทุกคนก็มีอะไรบ้างเนาะคือตัวแรกหลักๆเลยคือจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลานะคะทุกคนคือจะมี 2.5 กรัมหรือประมาณ 2,500 มิลลิกรัมนะใน1ซองเนาะก็เป็นแบบปริมาณที่ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยมากในคอลลาเจนที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวันนะทุกคนแล้วก็จะมีผงพีชนะคะ1กรัมแล้วก็ใยอาหารจากแอปเปิล1กรัมแล้วก็สารสกัดจากทับทิมแอลกลูตามีนแล้วก็คอลลาเจนไดเปปไทด์จากปลานะคะแล้วก็
L-cysteine แล้วก็ L-กลูตาไธโอนสารสกัดจากอะเซโรร่าเชอร์รี่สารสกัดจากโรสฮิปผงบลูเบอร์รี่แล้วก็กาแล็ก
ตัวโอลิโกแซคคาไรด์ทุกคนคือสารสกัดมันเยอะมากมีประมาณ36สารสกัดในกล่องนี้เลยนะทุกคนทานเองนะในปริมาณที่แบบวันละ1ซองบางวันก็เป็น2ซองนะตัวนี้คือจะเป็นรูปแบบซองนะในการชงดื่มในตอนเช้านะคะทุกคนตัวนี้คือ1กล่องก็คือจะมี14ซองนะทานได้14วันคือ2สัปดาห์เลยนะสำหรับใครที่แบบต้องการแบบเห็นผลแบบรวดเร็วกว่านี้ก็เช้า1เย็น1ก็ทานได้1สัปดาห์พอดีเลยนะคะทุกคนและนี่ก็เป็นที่แบงค์ทานเองจนหมด1กล่องนะทุกคนนี้ก็จะเก็บซองไว้แล้วว่าจะทำรีวิวอยู่แล้วนะทุกคนแบงค์ทานได้เกือบ2อาทิตย์นะคะว่าบางวันก็กิน1ซองบางวันก็กิน2ซองเนาะจะชงกินกับน้ำเปล่าน้ำเย็นธรรมดาเลยในตอนเช้าก็รสชาติของเขาจะแบบออกแบบเบอร์รี่เบอร์รี่แต่มันจะแบบมีความแบบเฝื่อนๆลิ้นนิดนึงนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าก่อนกินแบงค์ก็คือจะมีการตากแดดแบบไหม้แดดแบบจริงจังมากคือแขนก็จะมีความแบ่งแบบเขตแดนแบบชัดเจนเลยนะคะตรงแขนเนาะทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกว่าผิวมันกระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่ารู้สึกว่าผิวแบบมันกระจ่างใสขึ้นมากๆเลยนะทุกคนโอเคเนาะนี่คือตรงนี้ที่แบบแขนมันเป็นแบ่งเขตแดนนะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะตรงนี้คือจะเป็นตรงที่มันแบบไหม้แดดที่เราแบบใส่เสื้อแขนยาวไม่มิดนะคะทุกคนก็จะเป็นตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผิวปกติของเราเดี๋ยวจะขึ้นรูปก่อนหน้านี้คนดูมันเห็นผลชัดเจนมากนะทุกคนแต่ว่าเรื่องสิวก็คือแบงก์ก็ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่เรื่องสิวแต่ว่าผิวหน้ามันรู้สึกได้ว่าแบบหน้ามันฟูแบบเหมือนแบบหน้าไม่ได้เติมเต็มนะทุกคนคือแบงก์ไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะทุกคนแบงก์ทาแค่ว่านหางจระเข้ตัวเดียวเลยแบบเพียวๆแล้วตอนนี้กำลังแบบรักษาสิวก็หน้าก็จะแห้งมากๆแต่ว่าหลังจากที่กินคอลลาเจนตัวนี้ไปสักพักหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆมันก็รู้สึกว่าหน้าเราไม่ได้แห้งเลยคือแบบหน้าไม่แห้งเลยหน้ามีความชุ่มชื้นในผิวมากๆเลยนะคะทุกคนผิวแบงค์ไม่ได้ขาวขึ้นมากนะทุกคนแต่ว่าผิวแบบมันกระจ่างใสขึ้นประมาณ 60% ได้เลยนะครับความผิวกระจ่างใสคือเวลาออกแดดนี่คือแบบผิวออร่ามากๆค่ะทุกคนการดูแลผิวของแบงค์นะทุกคนแบงค์ก็จะกินเป็นคอลลาเจนตัวนี้ด้วยตอนเช้าแล้วก็จะกินวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมวันละ 1 เม็ดนะคะทุกคนหลังอาหารเช้าวิตามินซีเพิ่งกินได้ประมาณ 2 วันเองนะทุกคนยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายแต่ว่ากินวิตามินซีปุ๊บเลยคือสิวขึ้นตรงคางเลยแบบอักเสบแบบใหญ่มากๆเลยแต่ว่ารู้สึกว่ากินคอลลาเจนแล้วผิวหน้ามันแบบอิ่มฟูแล้วก็มีความเต็มของน้ำมากจริงๆค่ะทุกคนตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมในการรีวิวครั้งนี้ฝากร่วมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แบงค์ด้วยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายค่ะ